นะครับใน วันที่ 12 ธันวาเนาะสำหรับการวิเคราะห์ทองคำวันนี้นะครับ ในส่วนของ Time Frame Day นะครับ Day บอกว่าตอนนี้นะครับเขามีการปิดแท่งเทียนลงมาเต็มแท่งนะครับ ฉะนั้นแท่งต่อไปนะครับเขาอาจจะมีการกระชากขึ้นมาเก็บช่วงนี้ แล้วก็กลับไปเป็นขาลงต่อนะครับ ทีนี้เรามาดูในส่วนของ Time Frame 4 ชั่วโมงบ้างบอกอะไรเรานะครับ 4 ชั่วโมงนะครับบอกว่าแท่งก่อนหน้าเขาขึ้นมาแต่ว่า ไม่ชนะแท่งนี้นะครับไม่ชนะแท่งนี้ฉะนั้นโอกาสลงต่อค่อนข้างสูง นะครับ ทีนี้เรามาดูระยะวิ่งของTime Frame 4 ชั่วโมงบ้างนะครับระยะวิ่งของเขานะครับตอนนี้นะครับ ระยะวิ่งจะอยู่โซนนี้นะครับโซนนี้ก็ใกล้ครบระยะวิ่งครบระยะวิ่งของเขาไปแล้วนะครับ 79นะครับครบระยะวิ่งของเขาไปแล้วฉะนั้นกราฟตอนนี้นะครับกราฟตอนนี้มีการกระชากกลับขึ้นไปแน่นอนนะครับเมื่อเขาวิ่งครบระยะนะครับทีนี้เรามาดู 1 ชั่วโมงบ้างนะครับ1ชั่วโมง1 ชั่วโมงนะครับเขามีแรงส่งนะครับครบระยะส่งพอดีนะครับฉะนั้นพอครบระยะส่งเขาก็จะกระชากลงกลับมาทีนี้เรามาลุ้นตรงนี้ว่าตรงนี้เขาจะชนะโครงสร้างราคาไหมนะครับเนี่ยตรงนี้นะครับมาลุ้นว่าเขาจะชนะโครงสร้างราคาตรงนี้ไหมนะครับถ้าเขาชนะโครงสร้างราคาตรงนี้นะครับก็จะทำการ retest แล้วก็ลงต่อนะครับ ฉะนั้นเราต้องมาดูว่าตรงนี้เขาจะชนะโครงสร้างราคาไหมถ้าเขาชนะเขาก็จะลงต่อนะครับทีนี้มาดูใน time frame เล็กๆบ้างนะครับว่า time frame เล็กๆบอกอะไรเรานะครับ time frame เล็กๆบอกอะไรเรา มาดูใน time frame M30 บ้างนะครับวันนี้จะย่อ time frame เล็กหน่อยนะครับtime frame M30 นะครับเขาวิ่งครบระยะ ของเขาเรียบร้อยแล้วนะครับฉะนั้นตอนนี้ก็ รอดูนะครับรอดูตอนระยะแรกก็คือตรงนี้ถ้าเขาทะลุตรงนี้เขาก็จะส่งจากก้อนนี้มาอีก 100% ก็จะชนะก้อนนี้แล้วก็จะลงต่อนะครับ แต่ทีเนี้ยเราก็ต้องดูว่าเอ้ยระยะเล่นของเราอยู่ประมาณไหนนะครับระยะเล่นของเราจุดประมาณไหนให้เขาชนะโครงสร้างราคานี้ก่อนแล้วค่อยเล่น retest เนาะอันนี้จะปลอดภัยกว่านะครับแต่หวดอย่างผมเนี่ย ผมเจอแท่งนี้นะครับเจอแท่งนี้ทิ้งระยะไส้ยาวนะครับเปิดมาปุ๊บผมก็หวดเลย <laughs> นะครับอันนี้ก็คือเทคนิคการหวดของผมเนาะ แท่งนี้ปิดมาเต็มแท่งนะครับระยะไส้ไม่เกินนะครับ 10% ก็หวดลงมาต่อนะครับอันนี้ก็คือเทคนิคการหวดนะครับเทคนิคการหวดนะครับแต่ตอนนี้มันใกล้ระยะ TP โซนนี้ละใกล้ระยะพิจารณาโซนนี้แล้วอันนี้ก็จะไม่เติมไม้ละนะครับอันนี้ก็จะปล่อยนะครับปล่อยรอเขา TP เนาะก็หวังว่านะครับคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ